ผักสลัดกรีนคอสนะคะ ต้นกล้า โตเยอะแล้วจะย้ายลงกระถาง 8 นิ้วค่ะ มีทั้งหมด 10 กว่าต้นนะคะ ก็จะย้ายลงกระถาง 8 นิ้ว ย้ายลงกระถางละ 2 ต้น หรือบางกระถางก็ 1 ต้น เดี๋ยวลองดูนะคะว่ากระถางละ 2 ต้นจะโตแค่ไหน กระถางละ 1 ต้นจะโตแค่ไหนนะคะ ก็ทดลองดูเพราะว่าถ้าจะปลูกกระถางละ 1 ต้น ก็ กลัวไม่มีที่วางกระถางนะคะ พื้นที่จำกัดก็จะปลูกกระถางละ 2 ต้นนะคะ แล้วก็ใน กระถาง 8 นิ้วเนี่ยจะปลูก 2 ต้นนะคะ ถ้าเป็นกระถาง 7 นิ้วก็จะปลูก 1 ต้นค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะย้ายลงกระถางให้ดูนะคะ
ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกก็ต้องผสมซะก่อนนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน และแกลบดำ1ส่วนค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ ใช้ช้อนควักต้นกล้าผักกรีนคอสขึ้นมานะคะ ให้ตุ้มดินติดขึ้นมาด้วย เพื่อรากจะได้ไม่บอบช้ำ ผักกรีนคอสจะได้ติดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ฝังลงไปนะคะ ฝังลงไปนี้ให้ดินจดกับใบเลี้ยงค่ะ ใบเลี้ยงอยู่ข้างล่าง2ใบนะคะ ใบแท้อยู่ข้างบน2ใบ ช่วงที่เราย้ายต้นกล้าใหม่ๆ ยกกระถางไปวางไว้ในร่มประมาณ 3-5 วัน หลังจากที่ต้นกล้าติดดีแล้ว ฟื้นตัวดีแล้ว เราก็นำผักสลัดกรีนคอสไปตากแดดตลอดทั้งวันค่ะ เพราะว่าตระกูลสลัดทั้งหลายนี้จะชอบแดดมากนะคะ ถ้าเราไปตั้งบริเวณที่มีแดดจัดผักสลัดก็จะโตเร็วค่ะ ถ้าไปตั้งบริเวณที่แดดไม่จัดผักสลัดก็จะต้นเล็กแล้วก็จะโตช้านะคะ วันนี้ก็จะย้ายต้นกล้าให้หมดเลยค่ะ ก็จะได้หลายกระถางอยู่นะคะ น่าจะได้ประมาณ 10 กระถาง รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งจะเช้าหรือบ่ายก็ได้ เวลาเรารดน้ำให้ผักนะคะ ถ้าผักยังต้นเล็กๆอยู่เนี่ย ให้ระวังอย่าเพิ่งให้โดนต้นกล้าผักค่ะ ก็ใช้ขวดน้ำเจาะรูแล้วก็มารดเบาๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้บัวเล็กๆก็ได้ อย่าใช้บัวใหญ่นะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าล้มแล้วทำให้ต้นกล้าอ่อนแอแล้วก็จะเฉาตายได้ค่ะ ค่อยๆรดหรือจะใช้สายยางนะคะ แล้วก็ฉีดให้เป็นละอองน้ำฝอยๆก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะ หลังจากที่เราปลูกแล้วก็รอดูการเจริญเติบโตของผักสลัดกรีนคอสนะคะ ช่วงที่ผักสลัดกรีนคอสกำลังเจริญเติบโตแม่มะลิซ้อนจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าบำรุงดูแลรักษาอย่างไร วันนี้จะเก็บผักในสวนไปทำนึ่งปลาตำแจ่วกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ธันวาคม 2567 นะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่ เวลาก็ผ่านมาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว อยากจะบอก FC ว่า มีเงินอย่าใช้เงินหมด ต้องคอยเก็บเงิน ไว้ใช้ยามจำเป็นด้วยนะคะ เพราะเวลาเกิดวิกฤต คนมีเงินอยู่บ้างกับคนที่ไม่มีเงินเลยนะทุกต่างกันมากนะคะ มีงานก็ต้องรักษางานต้องขยันต้องเต็มที่กับงาน เพราะต่อจากนี้ไม่มีอะไรมาการันตีความมั่นคงอีกแล้ว ต้องเป็นพนักงานที่ดีขององค์กร เห็นว่าเราทำงานให้เขาได้คุ้มค่า เขาก็จะจ้างเราต่อไปค่ะ มีคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นคนน้อยในครอบครัว ญาติคู่รักหรือเพื่อนรัก ต้องสร้างสัมพันธ์กันให้ดี
น้ำหวาน
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน
ทำอะไรลูก
แสดงความรัก ที่มีต่อกันออกมาตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะการจากลาโดยไม่ได้ร่ำลาช่างเป็นที่เรื่องน่าเศร้ามากเลยค่ะ มีเวลาก็ต้องใช้เวลาให้ดี อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะที่เคยคิดว่าทุกคนมีเวลาอย่างน้อยอีก 70-80 ปีไม่ใช่แล้วนะคะ ต่อจากนี้จะไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว เราก็อายุล่วงเลยมานานแล้ว มีร่างกายก็ต้องรักษา ให้ดีที่สุด อย่าบอกว่าไม่มีเวลา ร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆ การมีชีวิตอยู่ภายใต้ร่างกายที่แข็งแรง อาจจะทำให้เรามีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ
มองอะไร มองอะไร เอ๊ะ มองอะไร ทำไมตากลมแป๋วเลย หืม ทำไมตาหนูสวยจังเลย มองอะไร หืม เมา เมา บ้านอยู่ไหน มาอยู่ด้วยกันไหม มาอยู่กับนาขวัญไหมลูกหืม มาอยู่กับนาขวัญไหม
มีจิตใจก็ต้องทำให้สดชื่น ไม่ทุกข์ไม่กังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ดีกับเรา และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันโดยไม่จมกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่มายังไม่ถึง มีชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเรามีเวลาของชีวิตอีกแค่ไหน ขอให้รู้สึกดีกับชีวิต ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของเราเอง รักตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ภูมิใจในทุกๆด้านของชีวิตตัวเราเองนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ เวลาเรานึ่งปลาเนี่ย อย่าเพิ่งใส่ผักนะคะ นึ่งปลาได้ประมาณ 7 นาที เราค่อยเอาผักลง แล้วก็นึ่งแจ่วไปด้วย เพราะว่าตำแจ่วเนี่ยจะใส่ปลาร้าดิบนะคะ กินของดิบไม่ดีค่ะ เราต้องกินอาหารสุกนะคะ ถ้าเราใส่ผักไปพร้อมกับปลาผักจะเปื่อยเกินไปจะไม่อร่อยค่ะ เราต้องนึ่งปลาไปได้สักพักประมาณ 7-8 นาทีแล้วค่อยเอาผักลงนะคะ นี่เห็นไหมคะ สุกแล้ว ไปกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวใหม่นะคะ ช่วงนี้ข้าวเหนียวใหม่ก็ออกมาแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น บำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชค่ะ และนี่ก็คือหน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกแล้วเก็บกินได้เป็น10 ปีเลยค่ะ พอเราตัดกินนะคะ เราตัดต้นกินเขาจะมีหน่ออยู่ข้างล่าง อีก2 อาทิตย์เขาก็จะแตกหน่อให้เรามาเก็บกินใหม่ พอเราปลูกแล้วก็เก็บกินได้ชั่วชีวิตของเราเลยนะคะ ก็แม่มะลิซ้อนก็มีจำหน่ายเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ก็มีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน ใบหูเสือนะคะ แล้วก็เมล็ดผักต่างๆ ต้นพันธุ์ข่าแดง ถ้าสนใจก็ทักมาค่ะ เพราะแม่มะลิซ้อนมีผัก แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักมากกว่า 20 ชนิดจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากแม่มะลิซ้อนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ